ที่อันเอาเงินให้เฮาแล้วนี่ คืออู๊ดต้องเซ็นสัญญา เซ็นสัญญาหยัง เซ็นสัญญาเอาเงินส่วนเกิน ส่วนเกินเอามาให้ยายผู้แล่นเนี่ย แล้วก็ให้หลายคนน่ะ ให้ผู้จัดการนำเนี่ย
มันมีครับเดี๋ยวผมสิบอกให้ตอนคือ
เขาเอิ้นค่านายหน้าครับ
เออบัดนี้คันถ้าส่วนเกินนี่คือหยังที่สมมุติว่าขายไร่ละ120,000เนี่ยขายไร่บัดนี้มันที่ไปเกินไว้ไร่ละพันหรือหยังก็แล้วแต่ นี่บัดนี้เงินนั้นส่วนเกินนี่
อืม
คันถ้าอู๊ดเห็นว่าเออเงินกูด้วยน่ะกูสิให้อิหยัง
เดี๋ยว
อืม
คือให้
มันต้องได้เฮ็ดสัญญา
มื้อสิเฮ็ดนี่ให้รู้มื้อรับเงินก่อนสมมุติว่าเขาว่า
อธิบายให้ฟัง
อีก 5 วันวันที่27เนี่ย
อืม
ให้ไปเจอกันที่ไอ้ที่ดินจังซี้
ครับ
ประมาณวันที่25หรือ26นี่ให้ย้ายเข้าไปเฮ็ดสัญญากับเจ้า
เฮ็ดสัญญานี่คือเฮ็ดสัญญาป้องกันไว้ย้านอู๊ดน่ะเห็นเงินแล้วเอาเงินกูว่ากูจะให้อิหยัง บ่ได้ก็มีสัญญา
มันเป็นจั่งซี้
บ่ให้ก็ได้ว่า
ขึ้น
มัน
มันเข้ามือแล้วเนาะ
ศาลลูกเดียว อืม
อืม
มันเป็นจั่งซี้
อืมนี่คือ
คนจ่ายเงินน่ะ
บัดนี้สัญญานี่แม่ตกลงกับผมมาเนี่ยเอ้าแม่สิเอากับผมเท่าไหร่แม่ขายที่แปลงนี้ให้ผมได้แล้วเนี่ย
สัญญาน่ะ
อ่า
เอาสิเอาจังไดเพิ่นสิเฮ็ดไว้ให้เองส่วนเกินน่ะ
บ่ไอ้ตรงนั้นอย่าฟ้าวเว้าเพราะว่
อืมมัน
อืม
เพิ่นบ่เฮ็ดหลายก็ดอกหรอก
าที่เจ้าคุยไว้นี่คือเจ้าได้เต็มๆอยู่แล้วล่ะแต่ว่าไอ้ส่วนที่ว่า
อืม
คุณยายเลาสิได้หรือสิอิหยังเนี่ย เดี๋ยวผมสิเป็นคนจัดการให้เลาเอง
อืม
ยอดเงินที่มันสิเกินของเจ้ามาแค่นั้นเองอันนี้
อืม
เฮ็ดสัญญาเอานี่คือเซ็นสัญญาเอาส่วนเกินนี่
ยอดเงินเกินนี่คือยอดเงินหยังครับ
เงินเกินนี่คือเขาเฮ็ดเงินเกินเนี่ยไว้ให้อันผู้เดินผู้ย่าง คันบ่มีเงินเกิน
คันเอาเงินผู้เดือดผู้ยานแล้วเจ้าบ่ได้เปอร์เซ็นต์ร้อยละสาม
บ่เขาบ่ให้
บ่ร้อยละสาม
ไม่
เปอร์เซ็นต์เขาบ่เอา
เขาบ่ให้
สาม
ว่า
เปอร์เซ็นต์
เฮา
ร้อยละสามต่างหากสาม
อันนี้คือ
ร้อยละสามนี่คือให้
แสดงว่าเขาให้เจ้ามาซื้อที่ประมาณไร่ละ150,000แต่เจ้ามาขายมันเบ้าปากกาวเจ้าผม120,000ที่เหลือเป็นเงินของเจ้าแม่นบ่
บ่มันบ่แม่นจังซั่น
แม่นจั่งซั้นละความหมายอะตรงประเด็นโลดละ
บ่ฟังยายเว้าก่อนเจ้าซื้อไร่ละ120,000นี่เนาะ
ตัวผมเล่นแม่ดอกผมรู้จักบ่ได้
บ่รู้จักแล้วมัน
ผมก็แกล้งโง่ๆไปซะละ
รู้จักแล้วมันก็บ่แม่นแล้วรู้จักแล้วมันก็บ่แม่นแล้วต้องเว้าให้เข้าใจ
ผมอยากขายที่ซื่อๆเนี่ย
อัน
ตอนนี้ผมยินยอมที่จะขายที่แปลงนี้ในราคาไร่ละ120,000
เอา
เออ
นอกเหนือจากนั้นเป็นเงินส่วนต่างผมไม่เอาเป็นของยาย
เออแล้วถ้าเห็นเงิน
ครับ
ถ้าเห็นเงินออกมาโอ้เงินกูเด้อเนี่ยเรื่องไหนกูสิให้ยายเนี่ย
อืม อืม
เออส่วนขืนมาไร่ละพันจังซี่
พวกเจ้าก็ต้องเฮ็ดสัญญากันล่ะยาย
เงินพันเนี่ยกูต้องเอาเนี่ย
มันขาย 120,000เรา
อ๋อ
คือ
สิ